มันแปลกมากๆที่ข้อความจากต่างมิติจากทุกๆทวยเทพที่สื่อสารมาถึงมนุษย์ แต่ก็ให้หมั่นฟังเสียงข้างในของตัวเอง ให้ใช้หัวใจนำทางมากกว่าสมอง หมั่นอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูง และหมั่นปลุกตัวเองและผู้อื่นให้ตระหนักรู้ร่วมกันโดยเร็วที่สุด ถึงมนุษย์ทุกคนที่เป็นผู้รับสาร ในช่วงเวลานี้ก็คือในยุคพลังงานใหม่ การสื่อสารจากทวยเทพจะตรงกันทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผิดเพี้ยนในเรื่องของพันธสัญญาและทางเลือกเสรี มิหนำซ้ำจากหนังสือการสะกดจิตของดอกเตอร์โดโลเรส ที่ผมอ่านมาทั้งสามเล่มก็ยังมาย้ำความตรงกันทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้อีกครั้งหนึ่งด้วย ทั้งๆที่ข้อมูลที่ด็อกเตอร์เขียนมาได้มาจากการสะกดจิตบำบัดแบบระลึกชาติของเธอตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี ซึ่งก็หมายความว่าข้อมูลพวกนี้มาจากผู้ที่ถูกสะกดจิตจำนวนหลายพันคนทั่วโลกนั่นเอง นี่แหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันน่าแปลกใจมากเลยครับ เพราะว่าข้อมูลมันตรงซะยิ่งกว่าตรงกันได้ยังไง ถ้ามันไม่มีความเป็นจริงอยู่ในนั้นเลยจริงๆ ถึงแม้ว่าบางส่วนมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ศาสนาสอนเอาไว้ พันธสัญญาทางจิตวิญญาณก็คือแผนการที่จิตวิญญาณของเราแต่ละคนได้ทำเอาไว้ตั้งแต่ตอนเกิดลงมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ ว่าจะลงมาเกิดเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบ้าง ซึ่งรายละเอียดของพันธสัญญาที่ว่านี้ก็จะรวมถึงการเกิดมาเป็นลูกของใคร แต่งงานกับใคร มีลูกมีหลานเป็นใครบ้าง และจะมาทำอาชีพอะไร และจะมาทำภารกิจอะไรบนโลกใบนี้ จะตายเมื่อไหร่ และตายด้วยวิธีการไหนด้วย และเจ้าพันธสัญญาทางจิตวิญญาณที่ว่านี้ พวกเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ ก็มีกันทุกคนเลยนะครับ ไม่ยกเว้นใครเลย และในขั้นตอนของการวางแผน เพื่อทำพันธสัญญาที่ว่านี้ จิตวิญญาณของเราก็ได้มีการปรึกษาหารือ และตกลงร่วมกันกับผู้เกี่ยวข้องทุกคนก่อนมาแล้วด้วย ซึ่งก็ได้แก่ผู้ที่จะมาเป็นพ่อ แม่ พี่น้อง คู่สมรส และลูกหลานของเราด้วย ซึ่งทุกๆคนได้มีส่วนร่วมร่างพันธสัญญานี้ร่วมกันมาก่อนแล้วณฟากฝั่งนู้นของม่านพราง เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตหลากมิติ ดังนั้นเราจึงมีตัวตนของเราที่อยู่ในหลากหลายมิติในขณะเวลาเดียวกันนั่นเอง ดังนั้น ณ โลกของจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นมิติของพลังงานที่อยู่เหนือช่องว่างและกาลเวลา และในขณะนี้จิตวิญญาณของเราก็ยังอยู่ในที่นั่นด้วย แม้ว่าในขณะเดียวกันนี้จิตวิญญาณของเราก็เชื่อมต่ออยู่กับกายเนื้อของเราในขณะเดียวกัน ประเด็นที่ผมอยากจะพูดในเวลานี้เกี่ยวกับเรื่อง จิตวิญญาณของเราจะให้ความสำคัญกับพันธสัญญาทางจิตวิญญาณนี้มากๆ ดังนั้นเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะให้การเกิดมาในภพชาตินี้ของเราไม่เสียเวลาเปล่า ดังนั้นทันทีที่ถึงเวลา ถ้าเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์โลกของเรายังมัวหลงระเริงหรือมัวเมายึดติดกับสิ่งของทางโลกอยู่ จนไม่อาจขยับตัวออกมาทำภารกิจที่ได้วางแผนเอาไว้ละก็ เขาก็จะมีวิธีจัดการกับเราหลายวิธีการ ซึ่งในหนังสือของดอกเตอร์โดโลเรสที่ผมอ่านมา เขาก็ยกตัวอย่างมาหลายวิธีเช่นกัน เช่น หนึ่ง สัญญาณต่างๆมาบอกเราผ่านทางสัญชาตญาณอย่างรู้ของเรา ดังนั้นถ้าเราเปิดใจรับฟัง และถ้าเรามีความสั่นสะเทือนที่สูงมากพอที่จะรับสัญญาณพวกนี้ได้แล้วก็ เราก็จะต้องทำตามหรือคล้อยตามอย่างง่ายดาย สอง การส่งสัญญาณมาให้ผ่านทางปรากฏการณ์ความบังเอิญที่เหลือเชื่อ หรือที่เรียกว่า Synchronicity ซึ่งก็จะออกแนวบังเอิญให้ไปเจอคนโน้นคนนี้ ได้ไปที่นู่นที่นี่ แล้วได้ทำภารกิจอะไรบางอย่าง อะไรแบบนั้น สาม ส่งสัญญาณเตือนมาให้เราทราบ ผ่านทางการเจ็บป่วยทางร่างกายเนื้อ ซึ่งจริงอยู่เรื่องการเจ็บป่วยมันมีสาเหตุจากกรรมก็ได้ มาจากการขาดสมดุลของแรงทางกาย จิตใจ อารมณ์ของเราอย่างรุนแรงก็ได้ด้วย แต่มันก็มาจากการสะกิดหรือการกระทุ้งจากจิตวิญญาณของเราเองก็ได้ ซึ่งวิธีการเขาจะใช้ก็ต่อเมื่อข้อหนึ่งและข้อสองที่กล่าวมาไม่ได้ผลแล้ว ดังนั้นเลยต้องใช้ไม้เรียวกันอะไรแบบนั้น กรณีนี้ส่วนมากมักจะเกิดจากการที่จิตวิญญาณของเราอยากให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ไม่ดีไม่งามหรือไม่ถูกไม่ต้องต่อตัวเอง และหรือต่อผู้อื่น สี่ ใช้ไม้โหดเลย เพื่อพยายามเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเราให้หันไปให้ถูกทาง เพื่อจะได้ทำภารกิจสักที ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนที่ลงมาเกิดแล้วไม่ยอมทำภารกิจของตัวเองที่ตั้งใจลงมาทำสักที เพราะกำลังเพลิดเพลินกับกามคุณทางโลกอยู่ หรือว่าเรามัวแต่ลุ่มหลงในการบำรุงบำเรอความสุขทางโลกให้ตัวเองอยู่ จนอาการหนักมากๆแล้ว เขาก็อาจจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีทางโลกออกไปจากเราเลย เพื่อให้เรากลับมาสู่ในจุดที่ต้องเริ่มต้นใหม่หมด เพราะถ้าเราไม่มีอะไรจะให้เราลุ่มหลงหรือยึดติดแล้วแล้วก็ เราก็จะได้เริ่มต้นทำภารกิจได้สักทียังไงล่ะครับ ซึ่งวิธีการตัดที่ว่านี้ก็อาจจะผ่านการล้มละลาย การเกิดอุบัติเหตุ การเกิดภัยธรรมชาติ การสูญเสียครั้งใหญ่อะไรแบบนั้น ซึ่งกรณีบางกรณีก็โหดน่าดู อย่างกรณีลูกค้าคนหนึ่งของผมสมัยหนุ่มๆ เคยโดนคนร้ายหลายคนรุมแทงจนเกือบตาย คำอธิบายของจิตวิญญาณก็คือคนกลุ่มนั้นเป็นเพื่อนของเขาสมัยที่อยู่ในโลกจิตวิญญาณที่อาสาลงมาช่วยให้เขาได้หันเหทิศทางชีวิตมาสู่เส้นทางของภารกิจ เพราะเขาใช้วิธีอื่นๆสะกิดจนหมดทุกวิธีแล้วแต่ก็ไม่ได้ผล ก็เลยต้องให้เพื่อนๆมาช่วยจัดการแบบนี้แหละ ห้า สุดท้าย ถ้าไม่ฟังกันเลยจริงๆ ก็จะพากลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ฟากฝั่งโน้นของม่านพราง ซึ่งก็หมายความว่า ดูๆแล้วภพชาติที่ลงมาเกิดนี้คงเสียเวลาเปล่าแน่ๆ เพราะว่าเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์ของเรานี้ไม่มีวี่แววว่าจะหันมาทำภารกิจเลย หรือสถานการณ์ หรือเงื่อนไขในชีวิตที่เกิดขึ้นจริงของร่างกายมนุษย์ บีบบังคับให้เราไม่สามารถทำภารกิจได้จริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่นอกเหนือการคาดหมายของจิตวิญญาณทุกๆดวงที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นจิตวิญญาณก็เกรงจะเสียภพชาติไปเปล่าๆ ก็เลยต้องพากันกลับไปก่อน ระยะเวลาที่เคยกำหนดไว้ ซึ่งก็คือจะมีเหตุให้เราตายไปจากโลกนี้ก่อนเวลาอันสมควรนั่นเอง แล้วก็ค่อยกลับมาเกิดใหม่ เพื่อเริ่มต้นทำภารกิจใหม่อีกครั้งหนึ่ง Free Will หรือทางเลือกเสรี ดาวเคราะห์โลกของเราเป็นดาวเคราะห์แห่งเดียวของทางเลือกเสรีที่ทุกคนมีเสรีภาพที่จะทำอะไรก็ได้ จักรวาลจะไม่ตัดสินชี้ถูกผิดเรา แต่ว่าเพราะดาวเคราะห์โลกของเราเป็นมหาลัยแห่งการเรียนรู้แห่งหนึ่งในจักรวาลแห่งนี้ มันจึงต้องมีกฎและระเบียบของมันอยู่หลายอย่าง เช่น การอยู่ภายใต้การลืมเลือนว่าตัวเองเป็นใคร และลงมาเกิดที่นี่ทำไม เพราะว่านี่คือการสอบ ดังนั้นจึงต้องลืม อยู่ภายใต้กาลเวลาแบบเป็นเส้นตรง คือมีอดีต ปัจจุบัน อนาคต ทั้งๆที่ในระดับจักรวาลแล้ว กาลเวลาไม่มีอยู่จริง เพราะมันเป็นเพียงโปรแกรมหนึ่งในมิติที่สาม สี่ ของเราเท่านั้น การอยู่ภายใต้ความเป็นทวิภาวะหรือความเป็นขั้ว คือมีมิติ มีชั่ว มีดี มีสูง มีต่ำ มีสุข มีทุกข์ ทุกอย่างเป็นคู่ เป็นคู่คู่ไป การอยู่ภายใต้กฎแห่งการกระทำ หรือกฎแห่งกรรม หมายถึงทำอะไรก็ได้เต็มที่เลย แต่ว่าผลของการกระทำนั้น ลูกก็ต้องรับผิดชอบเอาเองด้วย อะไรแบบนั้นครับ ดังนั้นนี่แหละจึงเป็นสาเหตุให้พวกเราส่วนใหญ่บนโลกต้องวนเวียนกันกลับมาเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าเราไปทำผิดกติกากับคนอื่นๆไว้เยอะแยะนั่นเอง เลยต้องมาแก้กันอยู่นี่ จนกว่าจะหมดหนี้กรรมต่อกัน แต่ว่าการเกิดหนี้กรรมที่ว่านี้จะแตกต่างกันในศาสนาอยู่บ้างนะครับ เพราะถ้าในแง่ศาสนาสอน อะไรๆก็จะเป็นกรรมไปหมดใช่ไหมครับ แต่ในข้อความจากต่างมิตินี้ไม่ใช่แนวนั้น และการชดใช้กรรมมันก็ไม่ใช่ในแบบที่ศาสนาสอนอีกด้วยนะครับ มันจะมีบางส่วนที่ตรงกันบ้างก็ตาม ความขัดแย้งและความสอดคล้องระหว่างพันธสัญญาทางจิตวิญญาณกับทางเลือกเสรี หนึ่ง เราจะบอกว่าพรหมลิขิตมีจริงก็ใช่ จะบอกว่าไม่มีจริงก็ใช่ เพราะว่าพันธสัญญาทางจิตวิญญาณเป็นแต่เพียงแผนการคร่าวๆที่ร่างเอาไว้นั่นเอง ส่วนการกระทำจริงหรือไม่อย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับทางเลือกเสรีของมนุษย์โลกเอง แต่มนุษย์โลกก็เป็นผู้สร้างโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองขึ้นมาจริงๆ เพราะเราเนรมิตด้วยความคิดและอารมณ์ของเรา และเราดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยแรงสั่นสะเทือน ด้วยคลื่นความถี่ของเราเอง สอง ถ้าจะบอกว่ามนุษย์โลกมีทางเลือกเสรี มี free will ก็ถูก แต่ถ้าจะบอกว่าไม่มี free will ก็ถูกอีก แต่ถ้ามนุษย์มี free will จริงๆแล้ว ทำไมจิตวิญญาณต้องคอยจัดการ หรือเรียกว่าบังคับเลยก็ได้ ให้เราต้องทำตามความประสงค์ของเขาด้วยล่ะ คำตอบก็คือ เพราะว่าเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์นี้ของเราเป็นภาค หรือเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนรวมทั้งหมดของเรา ที่เป็นภาคพลังงานที่อยู่ในหลากหลายมิติ เหนือช่องว่างและกาลเวลา ดังนั้นสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับเราจึงเกิดขึ้นกับพวกนั้นด้วย ดังนั้นเมื่อใดที่เราทำตัวเป็นเชื้อโรคหรือเป็นมะเร็งมาทำร้ายตัวเองแล้วก็จิตวิญญาณของเราซึ่งเป็นเหมือนร่างกายทั้งร่างของเราก็ต้องคอยจัดการและดูแลสุขภาพให้กับส่วนรวมเป็นธรรมดา อาจจะโดยการชำระล้างเราหรืออะไรแบบนั้นเป็นต้น หรือยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆอีกอย่างก็คือมันจะคล้ายๆการออกกำลังกาย หรือการฝึกโยคะนี่แหละครับ ที่เราต้องการทำท่าฉีกขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาให้ได้ ดังนั้นเราก็เลยต้องฝึกให้กล้ามเนื้อขาและสะโพกหลายส่วนยืดหยุ่นจนถึงจุดนั้นให้ได้ ดังนั้นขาและสะโพกของเราก็เลยต้องเจ็บตัวหน่อยเป็นธรรมดา เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมทั้งร่าง เพราะว่าถ้าจะยืดเอาตามฟรีวิลของเขา ซึ่งไม่อยากยืดอยู่แล้ว ก็คงจะไม่ถึงบรรลุเป้าหมายอะไรแบบนั้นล่ะครับ สาม จริงอยู่ฟังดูแล้วเหมือนจิตวิญญาณของเรานี้ช่างโหดเหี้ยมและไร้ความเมตตาสิ้นดีเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าจิตวิญญาณของเราก็คือผู้ที่ส่งพลังชีวิตมาหล่อเลี้ยงกายเนื้อของเราไว้ และถ้าไม่มีเขาเราก็ตายสถานเดียวไม่มีข้อยกเว้นเลย และดังนั้นจิตวิญญาณของเราจึงรักและทนุถนอมเรามาก และเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะปกป้องเราให้ปลอดภัยที่สุด เพื่อที่จะได้ทำภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยมต่อไป และอีกอย่างหนึ่ง เรื่องการลงมาเกิดและการตายจากไปจากร่างมนุษย์ในมิติที่สามนี้ ในมุมมองของจิตวิญญาณที่อยู่เหนือช่องว่างและกาลเวลาแล้วไม่มีอะไรที่ซีเรียสเลย เพราะว่าการตายก็แค่การเปลี่ยนสภาวะหรือแค่การถอดเสื้อตัวหนึ่งออก เพื่อเตรียมตัวที่จะไปใส่เสื้อตัวใหม่เท่านั้นเอง เพราะคนที่ใส่ก็ยังเป็นคนเดิมอยู่อะไรแบบนั้นนะครับ สี่ ในมุมมองของจักรวาลแล้วไม่มีสิ่งไหนที่เรียกว่าดีหรือชั่วเลย เพราะว่ามันก็คือสิ่งเดียวกันที่อยู่กันคนละขั้วของความเป็นทวิภาวะเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นต่อไปเราเป็นคนดีสักแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเรายังไม่สนใจจะทำภารกิจของตัวเองสักทีละก็ มัวแต่นั่งแช่นอนแช่อยู่ในคอมฟอร์ตโซนอยู่แล้วก็เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะโดนจิตวิญญาณของตัวเองจัดหนักให้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วภารกิจของเราคืออะไร ในยุคพลังงานใหม่นี้ เพราะความที่โลกกำลังจะเปลี่ยนมิติของตัวเองไปจากมิติที่สามสู่มิติที่ห้า ดังนั้นจึงจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจากจักรวาลด้วย ดังนั้นจักรวาลเลยส่งอาสาสมัครลงมาเกิดมากมายในยุคสมัยนี้ ซึ่งเท่าที่ไคออนเคยบอกไว้เมื่อปี สองพันสิบ ก็คือราวๆ สามร้อยห้าสิบ ล้านคน หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรโลกทั้งหมด ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มาจากดวงดาว และมิติที่มีวิวัฒนาการสูงๆแล้วทั้งนั้น ดังนั้นภารกิจหลักๆของพวกเขาส่วนใหญ่แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับการช่วยยกระดับพลังงานของโลกขึ้นทั้งสิ้นเลย โดยผ่านทางการยกระดับพลังงานของตัวเองขึ้น และโดยการช่วยยกกระตุ้นหรือปลุกให้คนอื่นๆตื่นขึ้นมาด้วย อย่างที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ และโดยการดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสั่นสะเทือนของกาย ใจ ความคิดที่สูงๆด้วย และด้วยวิธีการอื่นๆอีกมากมาย แต่ผมก็ยังสาธยายไม่ได้ในตอนนี้ ในณที่นี้ เพราะบทความมันยาวมาก แต่เอาง่ายๆก็คือในแต่ละวันให้เราหัดหยุดนิ่ง และอยู่ในความสงบ ฟังเสียงจากข้างในตัวเอง จากนั้นก็ให้ลองคล้อยตามไปว่ามันมีแรงบันดาลใจให้เราทำอะไรบ้าง จากนั้นก็ให้ลงมือทำเลย ซึ่งภารกิจของเราส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอะไรที่เรารักและชอบทำหรือถนัดอยู่แล้วเท่านั้นแหละครับ ที่ทั้งได้ประโยชน์ต่อตัวเองและประโยชน์ต่อโลก และเราเองก็อาจจะหาเลี้ยงชีพได้ด้วย มีความสุขที่ได้ทำอะไรแบบนั้น มันจะไม่ใช่อะไรที่เราต้องมาฝืนทำเลย เพราะมันจะออกมาจากข้างในของเราเอง ให้ฝึกใช้ใจนำทางสมองแทนนะครับ และให้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า การยกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้สูงขึ้น ก็คืองานที่สำคัญและเร่งด่วนเป็นอันดับต้นๆของชีวิต แล้วก็ให้มุ่งมั่นตามนั้นจริงๆ แล้วทุกอย่างจะตามมาเองครับ ทั้งหมดนี้แน่นอนว่ามันมีประเด็นที่ขัดแย้งในความคิดของเราอยู่มากมาย ซึ่งก็รวมทั้งตัวผมด้วย แล้วส่วนใหญ่ผมก็คิดว่าผมเข้าใจแล้วก็ตาม ดังนั้นก็อย่าคิดมากนะครับ ให้ฟังผ่านๆไปก่อน แล้วค่อยไปคิดขบคิดพิจารณากันดูอีกที อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจว่าผิดหรือถูกซะก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งชี้ชะตาว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด ให้ใช้สติอยู่ตลอดเวลาและก็อยู่ด้วยความรักนะครับ ก็เป็นข้อความจากคุณชยุทธเองนะคะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ